ครับสบายดีเนาะสวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องไลฟ์สตไตล์วิทยานะุศักเนาะอยู่กับขา่าวเจ้าเนาะทนุสากเส้นเก่าเส้นเคยเนาะวันนี้เนาะเราก็จะมา Head นะเฮ็ดคลิปเนาะเกี่ยวกับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเนาะซึ่งจะน,นํามาเสนอเนาะเป็อาหารเมื่อวานนี้เนาะซึ่งว่าข่าวเจ้าไปเลื่อนเบิ่งกันนะมีเพจเพจหนึ่งของ C.N.N เนาะซึ่งเป็น C.N.Travel n เนาะของดับโลกเนาะเขาจัดอันดับหาซิปอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกเนาะแล้วกับ เห็นว่ามีประเทศไทยนะเนาะแต่ว่าชีได้อันดับที่ได้ทำมาลุ่นนำกันเนาะก่อนเออเนาะกาก่อนจะเข้าไปว่าเกี่ยวกับมหาเนาะก่อนกะทักทายกันก่อนเนาะเป็นได้สบายดีบ่ทุกคนเนาะอากาศทางภาคไทยเป็นแนวใดเนาะืม่นี้อากาศหนาวหลายทุกคนเบิ่งจากมือทุกคนมือจนเย็นเลยเนาะดีแต่ได้เสียงงามเนาะจากนอกจากน้องสาวหนาหักเนาะโดยเฉพาสาวไทยหนาหักเนาะเพิ่นส่งมาให้ก่อนก่อนอากาศหนาวเนาะ สาวเชียงใหม่งามปะงามปะถือว่าอุ่นไลยนะมีเสือสองทับโตเสื้อที่แบบมันอุ่นๆนะเนาะกัใส่สามโตเนาะตอนนี้ใส่สามโตพอมันเย็นหลายเนาะมาเบิ่งอากาศหน่อยหนึ่งนาะนี่คือสภาพอากาศอยู่เมืองหวยนะทุกคนสิบสี่องศาเหมือนหนาวจนแบบมีควันออกปากเลยทุกคนทุกคนอาจจะบบเห็นนะพ่อผมเป็นกล่องอะนะมีควันออกปากมือนีดเย็นเช็ดเลยเนาะคดเลยนะทุกคนจะพูดเสียดหนาวหรือเปล่าเนี่ยวัวเหยาะวัวเหยาะเนาะกะต้มน้ำสิไปอาบเักหน่อย อากาศกระสิน้ำหน้าประมาณนี้แหละทุกคนกับผู้เสียบน้ำมณฑ์แต่ว่ามิสโน่ดอกเนาะแต่ว่าอันนี้หูมิสโน่กับผู้เสียบน้ำมณฑ์อคือกันเนาะทุกคนเนาะต้มน้ำสิไปอาบเนาะก่อนที่จะไปเร้าเกี่ยวกับอาหารเฮามาอัปเดตสถานการณ์โควิดกันก่อนนะว่าเป็นอะไรแล้วเนาะทางฝั่งไทยเมื่อนี้มีผู้ติดเชื้อหลายมันไดแล้วเนาะโอเคเนาะเมื่อนี้มีผู้ติดเชื้อสองร้อยแปดสิบเจ็ดรายเนาะล่ะกะ รวมผู้ติดเชื้อเนาะ1,834รายแล้วก็เสียชีวิต67รายเนาะแล้วก็หักสาหาย6,732รายเนาะก็ถือว่าเมอนี้กาเพิ่มจากมือก่อนเนาะที่ข่าวประเจ้าอาัดคิปไปเนาะในได้ก็หักษาสุขภาพะมือทุกสู่ทุกคนเนาะเป็นห่วงเนาะกา่ผู้ใดที่เข้ามาเบิร์ตคิปกา่าโบยากให้ติดเนาะแล้วก็ามือทุกคนอะไรเนาะโบยากให้ติดเนาะแล้วก็หนับมือโควิดหนับลดหน่อยถอยลงเนาะพบผู้ติดเชื้อหน่อยลงแล้วก็ เป็นกำลังใจให้แพทย์หมอเนาะทีมแพทย์หมอทางฝั่งไทยข้าพเจ้าเสวนาทีแพทย์หมอทางฝั่งไทยเก่งอยู่แล้วเนาะแล้วก็ข้าพเจ้าก็อยู่เคียงข้างผ่านผ่า,ผา,ผาวิกฤตนี้นไปน้วกันเนาะ <c oughs> สูส้ๆ <c oughs> ุมหาก่อนจะเข้าไปว่าเกี่ยวกับท็อป8เนาะเกี่ยวกับอาหารเนาะเราก็ <c oughs> อยากฝากทุกคนเนาะสำหรับทานได้ที่เขามาเบิ่งคลิปใหม่เนอะอาะยังบริโภคสับสครายเนาะฝากทุกคนกดสับสครายให้แน่นเนาะอ่าให้มันฮอซ์แสนสับสครายเนาะให้มันฮอซ์แสนสับสครายแล้วก็สิได้โลโก้อะนะเนาะถ้าว่าผู้ได้มัก กกด subscribe นะบ่มักกกด subscribe บังคับกดเด้อกดเด้อยังบ่กดอันบ่กดเด้ออากาศเย็นๆแบบนี้เนาะแล้วก็บ่ฮู้ว่าทุกคนตื่นแต่นอนตื่นนอนหรือบ่เนาะเพราะว่าข้าพเจ้าจะอัพคลิปตอน8:00นนะบ่ฮู้ว่าทุกคนตื่นแต่ตื่นนอนแล้วหรือบ่เนาะถ้าผู้ใดตื่นนอนอลไรมาอัปเดตสถานการณ์สภาพอากาศอยู่แต่หลังจังหวัดให้ฟังในเด้อทุกคนยินลุร่มได้เลยเนาะว่าเออจักองศาจักองศาอยู่หูเนาะอยู่นี่ส4องศาแต่ว่ารู้สึกว่าเย็นหลายก่อนจะไปอัดอัพ แปดเนาะก,ก็คือขาวพระเจ้ากับไปไทยมาก,ก่อนเนาะกลับไปเที่ยวกับพี่รุ่งเนาะเพิ่นก็ได้พาไปซีมอาหารหลากหลายเมนูเนาะว่จะเป็นแกงเขียวหวานเนาะผัดไทยหรือว่าจะเป็นพวกอ่าเคือว่าก๋วยเตี๋ยวเนาะซอบหลายหมักหลายทุกคนอร่อยว่ามาเลยคิดฮอดวอามาเลยน้ำได้ไหลเสียวหวาทุกคนที่เบิ่งหูนีเนาะกคือสิออแบบหิวไปตามๆกันเนาะเพราะว่า หักก็ตื่นแต่นอนน่ะเนาะรูปแรกนะครับเป็นแกงเขียวหวานเนาะกับขิดหอดก็คือไปตอนนั้นไปกินอยู่ทีไอคอนสยามเนาะแล้วก็มีอีกบ่อนหนึ่งก็คืออยู่สนามบินพี่ลูกพาไปกินอร่อยชอบเวลาน้ำมันอ่ะมันมันมันรสมะพร้าวแล้วก็มันจะมีมะเขือเนายมะเขือน้อยน้อยมะแข้งน้อยน้อยเนาะแล้วก็กินอร่อยมากอร่อยทุกคนกิดหอดอยากกินแห้งเลยตอนนี้กินน้ำลายเลยในตอนนี้นะเนาะอาหารที่สองนะทุกคนอาหารที่สองเนี่ยก็จะเป็นเอ่อ ผัดไทยอะไรเนาะคือที่ว่าไปเนาะกับผัดไทยเนี่ยก็เป็นอาหารที่แบบช้าวตักสารหมักหมักหลายข้าพระเจ้าก็ไปลองเนาะอยู่ที่ถนนข้าวสารไปกับพี่ลุงตอนนั้นก็ไปทาแบบก็จะพัดทวิษนะผัดไทยในคิดว่าเป็นข้าวพัดเพราะว่าเพราะมันพัดคือกันนะนะแทนโมแม่เนาะอันนี้คือผัดไทยทุกคนเนาะอร่อยมากไปแบบต้องไปลองผัดไทยเดี๋ยวถ้าไปไทยเดี๋ยวว่าหิวข่าวเลยทุกคนเห็ดใส่ตัวเองอไหแห้งอะไรนี่ยอาหารที่สาม ต้มยำกุ้งนะทุกคนต้มยำกุ้งนี่เนาะต้มยำกุ้งเนะี่ยคือเป็นอาหารท็อปเลยนะเนาะมันจะเป็นอาหารท็อปที่ทำมาอ่านกันท็อปอาหารที่แปดเลยเนาะก็คือต้มยำกุ้งนั่นเองเนาะต้มยำกุ้งมันจะเป็นอาหารใดที่ทำมาอ่านกันเลย This the best food time masterpiece teams with cream mushroom tomatoes lemon grass galangal uh, and curved uh, c a r e d lime leaves Usually loaded with coconut milk and cream, um, heart tissue unifies a host of favorite Thai foods. Our Thai tastes is sour, salty, salty, spicy, and sweet. Beso, bechop, all is de pricey. Who are you? You the, it's a Thai food that is shrimp, mushrooms, and also เลมอนกราสก็คือน่าจะใบมะนาวใบมะขี่หูนี่ะนะกาลังกรกลังกรนั่นเป็นข้าหรือปะตะไคร่ปะคาเฟ่ลาลิมโอ้แมกซ์ประกอบด้วยปกตินะมันจะมีโคคอนทมิลแล้วก็ครีมนำเนาะเป็นจะมีรสชาติเค็มอ่า <laughs> เค็ม, y, มเค็มซอที่แล้วก็สมเค็มเพ็ดแล้วก็หวานลงโตเนาะมีสีรสชาติอยู่ในต้มยำกุ้งเนาะเป็นอาหารที่อร่อยเนาะวกติดทอป 8. Now, the next one is from mm Malaysia, is called pang nang asam laksa, what is it? Fosil flakes of mackerel, tamarind, sili mint, lemongrass, onion, pineapple. One of Malaysia's most popular dishes is, is the additive spicy sour fish board with noodles, especially great, uh, especially great when filled with ginger. that have you know run uh that that have you know running before spoon even here y o live มันจะคือก๋วยเตียเ๋ยวหรือว่าข้าวปุ้นเนาะมันจะคือข้าวปุ้นแต่บ่ฮู้ว่ามันจะเป็น,น,นอะไรเนาะอันนี้มันจะคือข้าวปุ้นมาเบิ่งอันดับที่6กันดีกว่าเนาะอันดับที่6กทุกคนมันคือเป็นแฮมเบอร์เกอร์เชอรมนันีเนาะ when something tastes so good that people spend Uh, $20 billion each year in a single restaurant chain devoted to it. you know it's hard to fit into this lid. mc donald may not offer the best burger, but that point it doesn't have to. the bread means salad combination. a uh, combination is so good that entire countries have ravaged. their ecosystem just to produce more cows oh my god a อันนี้คือเป็นอันดับหกเนาะแฮมเบอร์เกอร์มาเบิอันดับหาก,กันดีกว่าเนาะอันนี้คือแปเองเดียวทุกคนแปวเองเดีวย <laughs> ว,เวย um, าเบิอันดับหาก,กันดีกว่าเนาะว่ามันเหมือนอย่างอันดัหาเนาะก็จะเป็น packing duck china immortal syrup g r a s e c r o t e i n the skin is the secret Slow roasted in an oven. The crispy syrup coated skin is so good that authentic enter interest, interest authentic citrus will share more skin than meat and bring it with pancakes, onions and hoisin or sweet bean sauce or then fry or protein. This is the only way you want to or uh, you want your duck. แปลเองเลยทุกคน <laughs> เราเป็นอาหารจีนนั่นเองเนาะอันดับที่หาเนาะมาเบิ่งอันดับที่สี่เนาะอันดับที่สี่นี oh ่นก็จะเป็น oh my god อีนเนาะก็จะเป็นซูชิเนาะเป็นของญี่ปุ่น when Japan when Japan wants to build something right it builds it really right brand giant brand giant such as Toyota Nintendo, Sony, Nikon, and Yamaha may have been created by people throughout. Through, through let, oh my god, that's word is so difficult for nouns. this word is so difficult for nouns. By nothing more complicated than raw fish and rice, but is it? But it how the fish and rice is put together that makes. this global first date, favorite. The Japanese don't live practically forever forever for no reason They want to keep eating this stuff. อโอเคอันดับสามนะครับอันดับสามนะครับก็จะเป็นอาหารแต,แต่แต่นะครับอันดับสามนะครับเป็นช็อกโกแลตเม็กซิโกนะครับ The m a y a n s d r a n k it Last seho storm made a film about it, and the rest of us get over the guy, the, the grill the oh my god, okay, I'm so sorry, guess over of eating too much of it by eating more of it. The story of the humble cacao bean is born a fly out of the jungle into. Civilization civilization tells of culinary wonder without this creamy, bitter, sweet confection. Valentine's Day would be all cars and flowers and flowers eater would turn back into another due religion event. <laughs> <laughs> บมมักตั้งโมมักชอ็อกโกแลตมาเบิ่งอันดับสองนะทุกคนมาเบิ่งอันดับสองกนะันมันจะเป็น n e a p o l i t a n p i z z a Italy I like pizza you know I like pizza so much คือแบบชอบพิซซ่ามากทุกคนนาะ spare us lumpy chain monster cheese monster cities and everything on it hill of greed the best pizza worst and still is the sample neapolitan and invention now protected by its old trade association that insists on sea short high grade wheat for far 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 the use of only three types of fresh tomatoes hand roll job and the strict use of was bio event among object c r i t i e s s t i p u l a t i o n with just a few ingredient s jar tomatoes olive oil short and basil okay number 1 wow surprise มากนะครับตอนนี้ number 1ใกล้เข้ามาถึงแล้วนะครับทุกคนว่าเป็นประเทศไหนนะครับคือ number 1ตะตะตั wow Thailand นะครับมัสมั่นเคอรี่นะครับมัสมันเคอรี่นะครับ คือติดอันดับหนึ่งนะครับคือผมไปไทยนะครับแต่ว่าผมยังไม่เคยกินหรือว่าไม่เคยชิมมัสมันเลยนะครับผมก็อยากไปลองชิมดูนะครับเพราะาที่ไปมาอะคือซิมพวกแกงเขียวหวานต้มยำอะไรเงี้ยแต่มัสมันนี้เป็นอาหารภาคใต้ใช่ไหมครับเดี๋ยวเรามาดูอ่านดูนิดหน่อยนะครับข้อมูลเกี่ยวกับมัสมันว่าม,มันแปลว่ายังไงอะไรเงี้ยนะครับเพื่อแบบบางทีพี่ๆก็อาจจะรู้แต่ว่าผมไม่รู้อะไรเงี้ยนะครับอโอเคนะครับมัสมันคือได้อันดับหนึ่งของโลกทุกคน คือแบบ CNN แบบจัดอันดับเลยนะครับแปลว่า CNN Travel นะครับจะอันดับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับซึ่งมัสมันนะครับซึ่งเป็นอาหารไทยนะครับผมแล้วก็ได้อันดับหนึ่งโอ้โหแบบดีใจแทนคนไทยมากๆตบมืออีกครั้งนะครับทุกคนเดี๋ยวเรามาอ่านดูว่ามัสมันนี้ทํามาจากอะไรผมก็ยังไม่เคยซิมนะครับคือเห็นแล้วก็หิวตามเลยทุกคนเห็นแล้วหิวตามทุกคนนะครับตอนนี้ก็เป็นตอนเช้านะครับถ้าทุกคนดูตอนเช้านี่จะแบบหิวข้าวตามเลยแน่เลยนะครับ And particularly the king of curries and perhaps of the king of all food, spicy, coconutty, sweet and savoury, event packet sauce you buy from the supermarket can make the most delinquent of cooks look like a much chilling potential. Thankfully someone invented rice. Uh, with which didn't can mop up the last dishes of curry sauce, the land of smiles. Hey, the land of smiles. It is It's not just marketing cash line. It's a list resort of being born in the land where the world' most delicious food is sold on nearly. Oh my God. So on nearly every street corner o m อโอสนะครับเี๋เรามาดูเป็นภาษาไทยนะครับเพราะว่ามันไม่ได้ลดซาดในการอ่านเลยนะครับผมาลมาเป็นภาษาไทยดีกว่าอื้ฮึแกงมัสมันนะครับผมไม่รู้ว่าผมออกเสียงถูกหรือเปล่าน่าจะเป็นมัสมันนะครับผมในวิกิมพีเดียนะครับนะครับผมเขาบอกว่าแกงมัสมันนะครับเป็นอาหารประเภทแกงที่ได้รับอิทธิพลมาจากอาหารมาลาย ชาวไทยมุสลิมเรียกว่าแกงสนิดนี้ว่าซาลามันนะครับเป็นแกงมัส,สมั่นแบบมุสลิมไทยออกรสหวานในคณะที่ตำรับดั้งเดิมนะครับชาวมุสลิมออกรสเค็มมันในไทยวิธีทำวิธีการทำสองแบบคือแบบไทยน้ำพริกแกงมีนะครับพริกแห้งข่าตะไคร้หอมกระเทียมผักชีจีรายีหลานี่คือ,อไหลครับทุกคน ไม่รู้จักดีล่ะยี่หลาเลยดอกจันการพลูอ EN ดอกจันก็ไม่รู้การพลูก็ไม่รู้เนี่ยสาสองอย่างสามอย่างแล้วปรุงรสให้หวานนําเค็มและอมเปรี้ยวเป็นแกงมีน้ํามากเพื่อรับประทานกับข้าวอีกแบบเป็นแบบมุสลิมน้ําคุกริกคุกริกคำใหม่คุกริกคุรกคริกน้ําคุรก,คร,กคริกนี่คือมัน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 ,มน,มนคมเขาเรียกว่าอะไร เข้มข้นใช่ไหมครับพุกคิกน่าจะเข้มข้นใช้จิ้มขนมปังโ,โรตีในน้ำพริกแกงไม่ใส่ข่าตะไคร้ส่วนผสมที่เป็นพริกแห้งหอมกระเทียมถั่วลิสงจะทอดอาจจะทอดก่อนใส่ผงลูกผักซียีหลายีหลานี่คืออะไรใส่มันฝรั่งบางสูตรใส่มะเขือยาวก่อนจะมีมันฝรั่งมาปลูกแผ่หลายในไทยจะนิยมใส่มันเทศ สันนิฐานว่าคำว่ามัสมานจะมาจากภาษาเปอร์เซียมุสลิมานซึ่งหมายว่าสาวมุสลิมอ๋อน่าอร่อยนะครับเดี๋ยวคือแบบถ้ามีโอกาสนะครับก็อยากแบบไปกินแบบเต็มที่เลยนะครับนี่คือ8อันดับอาหารที่อร่อยที่สุดในโลกนะครับซึ่งประเทศไทยก็ติดหลายอันดับเลยนะครับตั้งแต่50อันดับถึง8อ่ะ ตั้งแต่อาอันดับถึงอันดับหนึ่งนะครับก็มีหลายอาหารเลยนะครับที่แบบติดอันดับแต่ผมมาจัดแค่อันดับ8ถึงอันดับหนึ่งนะครับขนาดอันดับ8ปถึงอันดับหนึ่งยังมี2อาหารเลยนะครับเป็นต้มยำแล้วก็มัสมันนะครับแต่มัสมันนี่ผมคือแบบยังไม่เคยลองเลยนะครับผมแล้วก็อยากจะลองสักครั้งนะครับเขาบอกว่าอร่อยอะไรเงี้ยติดอันดับโลกติดอันดับโลกเลยนะครับ in น h e world นะครับ Top 10 first นะครับ i n t h e world CNN page นะครับ CNN t r a v e นะครับ Travel Page นะครับของเป็นเว็บไซต์ซึ่งว่าเขาได้อ่าจะอันดับในวันที่30ธันวาคม2020เมื่อไม่นานมาน,นี้นะครับก็ <c oughs> สุดยอดมากอาหารไทยแบบดังระดับโลกนะครับไม่ว่าจะเป็นการท่องเที่ยวไม่ว่าจะเป็นอาหารก็ติดท็อปอะไรเงี้ยสุดยอดมากๆเมืองไทยนะครับผมแล้วก็คือดีใจนะครับดีใจแล้วก็ congratulation สำหรับอาหารไทยนะครับถ้ามีโอกาสนะครับผมก็อยากจะไป ลองซิมดูนะครับมัสมันนะครับเป็นอาหารภาคใต้ก็จะมีความเป็นมามุสลิมอะไรเงี้ยแล้วก็มีอะไรที่ส่วนผสมมาที่ผมก็ไม่รูค้คําศัพท์ไทยนะครับนะครับผม <c oughs> ก็มีบางอย่างอะไรเงี้ยมันก็ยากเนาะภาษาอังกฤษก็พูดแบบถูกบ้างไม่ถูกบ้างมนะันมีบางคําที่เป็นอาหารผมก็ไม่ได้แบบเก่งทุกคําศัพท์เลยนะครับยังไงก็ถ้าคาไหนผมพูดผิดคนที่เก่งภาษาอังกฤษก็คอมเมนต์ได้นะครับจะเป็นการเรียนรู้นะครับเพราะว่าผมอ่าน direct เลยนะครับอ่านอ่าน,าน,าน,านแบบสดเลยอรเงี้ยก็ไม่ได้แบบ ไปดูคำศัพท์นั้นมาก่อนอะไรเงี้ยครับก็อาจจะมีผิดพลาดบ้างนะครับก็ขออภัยนะครับแล้วก็ก่อนจะไปนะครับก็ขอไว้ฟอให้ทุกคนนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับผมรักษาสุขภาพนะครับแล้วก็ปลอดภัยจากโควิดทุกท่านนะครับที่เข้ามาดูนะครับนะครับผมคือส่วนนี้น่าจะโควิดล็อกดาวอะไรเงี้ยนะครับก็ไม่ได้ไปไหนก็อยู่ที่บ้านรักษาสุขภาพนะครับอากาศก็เย็นด้วยนะครับผมผ้าเยอะๆนะครับผมนะครับแล้วก็ บางบ้างก็ดูคลิปผมได้นะครับแล้วผมถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากกดถ้าใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับฝากกด subscribe ผมด้วยนะครับผมนะครับนะครับถ้าใครแบบชอบหรือไม่ชอบก็ต้องกดนะครับนะครับให้ถึงหนึ่งแสนซับไปไว้อันนี้คือเป็นการบังคับเลยนะครับผมรอเล่นรอเล่นครับผมนะครับโอเคนะครับคลิปเราก็จบียงนี้นะครับ congratulation นะครับกับประเทศไทยนะครับที่อาหารอร่อยที่สุดวันหน้าผมต้องไปชิมให้ได้นะครับสวัสดีครับสวัสดีบ๊ายบาย